ได้แต่ซาวฟ้า
เห็นเห็นอยู่แล้ว
เห็นอยู่บ่
อยู่เลย
สาวมีอยู่ไกลเนี่ย อืม บ้ากระมังร้อนเลย
หมุนตัวนี้หมุนตัวนี้หมุนตัวนี้เนี่ยจับตัวนี้เออ ใส่กระเป๋าไว้ เราถ่ายไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่
เราเข้าใจสีส้มเป็นอย่างดียิ่ง
อันนี้เอามาบัง
ครับ เราเข้าใจสีส้มเป็นอย่างยิ่ง
จะจับตรงนี้ เออเดินเข้ามาอีกมันจะถูกตรงนี้โฟกัสมันจะเสียภาพจะเบลอ
เราเข้าใจสีส้มเป็นอย่างยิ่ง
โอ้ย คนภาคกันได้ เห็นเห็นเห็น
สอยสอยนกแก่แก้หยอกนกกระตุน มองไม่เห็นช่างภาพบังหมดนะครับ เราเข้าใจสีส้มเป็นอย่างยิ่ง สอยสอยยกแต่แก้หยอกนกกระเต็นมองไม่เห็นช่างภาพบังหมด ลูกเพลงลูก ใครบอกว่าสีส้มไม่มีชุด เขาไปหามาได้เมื่อวันนี้ยืนสีเหลืองอ่ะ เปล่าเปล่า สวย เราเข้าใจสีส้มเป็นอย่างยิ่ง ถ้างานนี้เลิกเอาฝากคุณครูประจำสีนะครับใส่มาวันจันทร์ ราชสีส้มนะครับนี่คือคณะสีส้ม มีเสือสิงห์กระทิงแต่เขาเลือกเอาแรดมานะครับ สีส้มเป็นอย่างยิ่ง เอเซสซอรี่ครบนะครับแต่ชุดไม่มี ขอชุดด้วยนะครับโอ้โห จบแล้วหรือลูก เราเข้าใจสีส้มเป็นอย่างยิ่ง แน่จริงถึงร้อยไหมลูก ครับเราลืมไปแล้วว่าสีส้มมีสตาฟนะครับ ขอเสียงปรบมือจากทุกคณะสีนะครับปรบมือให้กับคณะสีส้มนะครับ
แบงค์แบงค์
อลังการงานสร้างค่ะ นะครับเอาไป
แบงค์แบงค์อันนี้หมายความว่าอะไรแบงค์
สวยงาม
มันร้อนป่ะ มันร้อนป่ะ
อะไรหมายความว่าอย่าง
ตั้งมาสีมาครับ
ขีดอุณหภูมิขึ้นร้อนเหรอ
สีส้มครับ ราชสีส้ม
อันนี้วิดีโอป่ะ
เออ